สวัสดีครับวันนี้ ก็มีปัญหาเรื่องของรถนะครับ soluna นะครับ ก็มุมส้มนะไฟเลี้ยวส้ม ก็มีปัญหาเรื่อง สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็มาดูอาการ ไฟมีทุกอย่างนะครับ ก็ตัวนี้ก็ไฟ นะครับปกติเนาะไฟโชว์ขึ้นปกติ ก็ลองฟังเสียงดูนะครับว่าอาการจะเป็นยังไง ก็ สตาร์ทก็ เหมือนจะติดนะครับแต่มันไม่ติดก็ลองไปดูข้างนอกเนาะว่ามันมีปัญหาอะไร ครับเบื้องต้นเดี๋ยวผมเช็คหัวเทียนก่อนนะครับ ว่าไฟมาที่หัวเทียนหรือเปล่าเนาะ ก็ ดูกันเลยครับ เบื้องต้นรถรุ่นนี้นะครับไม่มี บนนะครับ ก็จะเป็นสายคอยตรงนะครับ ยิงเข้าที่หัวเทียนเลย แล้วถอดหัวเทียนดูนะครับ รถตัวนี้ใช้ทั้งแก๊สนะครับใช้ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับ เดี๋ยววิธีทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมมาดูอีกทีนึงนะครับ เรามาดูตามคลิปนะครับว่ามัน มีไฟหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูกันครับ ดูที่เขี้ยวหัวเทียนนะครับว่ามีไฟไหม ครับก็ เมื่อกี้นี่ก็ได้ดูแล้วนะครับว่า พอผมทำคนเดียวนะครับก็ต้องเปิดคลิปดูก่อนนะ ก็ ไฟไม่มานะครับไฟไม่มานะครับ ก็หัวเทียนนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ หัวเทียนนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนไป น่าจะเกิดปัญหาจาก ระบบไฟที่มาเลี้ยงที่คอยนะครับ เดี๋ยวเรามาหากันเลยนะครับว่า มันเป็นที่จุดไหนเนาะ เดี๋ยวมาเช็คกล่องฟิวเลยครับ เช็คดูที่กล่องฟิวนะครับ ก็ ฟิวหลักๆก็คือจะเป็นฟิวตัวใหญ่ๆนี่นะครับ ก็ฟิว50 แอมป์ ก็ไม่ขาดนะครับ30 แอมป์ก็ไม่ขาด ตัวนี้ก็ไม่ขาดนะครับ แล้วมีอีกตัวนี้นะครับตัว100 แอมป์เนาะ ตัวแอมป์นี่ก็ไม่ขาดนะครับแล้วก็มี60 แอมป์ ตัวนี้ก็ไม่ขาดนะครับ ก็ เดี๋ยวมา ดูรีเลย์นะครับรีเลย์มันไม่มีตัวเราไม่มีตัวตรวจวัดนะครับตัวตรวจเช็คนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น รีเลย์ของEFI นะครับหัวฉีด EFI คือระบบไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยืมนะครับ ของตัวนี้นะครับของตัวนี้รีเลย์ของตัวนี้มาใช้ก่อนนะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับระบบสตาร์ทเนาะเรา จะมาลองดูนะครับว่า วิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ถ้ามันติดก็แสดงว่าตัวรีเลย์เสียนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอประกอบ ชุดหัวเทียนไว้ก่อนเนาะ เพื่อที่จะ เพราะว่าตัวหัวเทียน มันไม่เป็นปัญหานะครับ มันไม่มีปัญหานะครับ ลองยืมดูก่อนนะครับ ส่วนมากก็จะมีปัญหา ที่ดูมาก็คือมีปัญหาของตัวคอยตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ยืมดูก่อน เอาได้ตัวเดียวนะครับ เนาะ เสียบลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทดูเนาะว่ามันจะติดหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวลองชมกันเลยครับผมเปลี่ยนแค่ตัวเดียวนะครับ เนาะผมแค่ยืมมาหนึ่งตัวนะครับเพื่อมาใส่กับ ตัวหัวฉีด EFI นะครับระบบ EFI นะครับทั้ง การจุดระเบิดนะ ก็ลองดูกันเลยครับเดี๋ยวอาการจะเป็นยังไง ครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ เครื่องยนต์สามารถติดได้ปกตินะครับเดี๋ยวลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับ อ๋อรุ่นนี้มีสามารถเร่งเครื่องด้านนอกได้เลย ก็ อันนี้ก็แสดงว่า รีเลย์นะครับมีปัญหา ก็คือ รีเลย์ตัวนี้นะครับ เนาะ ก็จะมีสี่ขานะครับแต่เป็นตัวเล็กนะ เดี๋ยวจะได้ไปหาซื้อนะครับ เพื่อมาเปลี่ยนเนาะ อันนี้ก็เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับ สำหรับ คนที่มีรถเก่าเนาะ ก็หาสาเหตุได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ ซื้อมาเป็นอะไรไว้สักตัวหนึ่งนะครับ รีเลย์ชุดนี้ นะ ก็ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับเดี๋ยวไป หาซื้อรีเลย์ก่อนวันนี้ก็วันอาทิตย์ด้วยนะ ไปกันเลยครับ
But the rappers still respect me. They wanna
ไปกันเลยครับไปหาซื้อรีเลย์กัน ไม่รู้จะได้ร้านไหน
Popping up in movies, ain't no Nazi disaster.
ครับ หลังจากมีการเปลี่ยนแล้วนะครับก็ เครื่องยนต์ก็สามารถสตาร์ทติดได้ปกตินะครับ ครับ คลิปนี้ถ้า ทุกคนเห็นว่า มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ครัวหลังบ้าน ทำคลิปดีๆออกมานะครับ ก็บางคลิปอาจจะเป็นทำอาหารนะครับบางคลิปอาจจะมีการ ซ่อม ต่างๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆซ่อมรถซ่อม พัดลมนะครับหรือว่าติดตั้งไฟฟ้า นะครับก็จะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เห็นตลอด ก็คลิปนี้ก็ขอลา เพียงแค่นี้นะครับก็สวัสดีครับ